สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะปั่นไปโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ยังไม่ทันไร เราก็เหนื่อยแล้ว อ่าเดี๋ยวเราไปทักทายน้องหมูกันหน่อย วันนี้น้องหมูเอารถอะไรมา สวัสดีครับ นี่วันนี้น้องหมูเอาอะไรมา เสือภูเขา
ยืมเพื่อนมาครับผม
<laughs> ทุกทีปั่นแต่เสือหมอบ วันนี้น้องหมูต้อง ปั่นเสือภูเขาขึ้น เพราะว่า เส้นทางที่ไป ค่อนข้างที่จะ สูงชันครับ เสือหมอบผมว่าไม่แนะนำฮะ
You don't need to get that car. So we don't you don't need to get that car. I get the cash and I go hard. Spend all the cash on the fashion. Ain't gotta talk all the shit at all. Shorty just let everybody talk. Shorty just let everybody talk. Ooh, swerving with you. Got me crazy, oh then I keep it on
ระยะทางนะครับก็ ที่ปักเอาไว้นะสิบหกกิโลนะครับ รอบข้างนะก็ นี่คือทางเข้านะครับ จากถนนหลวงเข้ามา ที่นี่มีสวนส้มครับ เป็นเส้นทางสวนส้มทั้งหมด ส้มส้มฝังหวานอร่อยนะครับ
Crank me so bad. 이건 내가 위험해. Don't tell my friends. Take you, I'm gon' dash. Crank me so bad. 이건 내가 위험해. Don't tell my friends. Take it, I'm gon' dash. Wanna get you right now. Need to take me the bomb. Heart gon' speed so go. Splash on my baby. Wanna get you 당장. 매일 해 답답해. Wonder if can or not dash on your flavor. Splash on my brain. I dash on your flavor. Came me so bad. You're such a slayer. Splash on my brain. I dash on your flavor. Came me so bad. You're such a slayer.
Let's go down for some soju. I take a shot, it's not you. I don't want to live without you. This the feeling that is not new. I wanna chill, I wanna go.
ตอนนี้ถึงด่าน ของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ นี่ฮะ ก็ ไป เซ็นชื่อกันก่อนนะครับ ช่วงนี้โควิด แล้วก็ วันนี้ดีครับ มีพี่สะใภ้ นะฮะ แล้วก็พี่ชายเป็น service ให้ <laughs> นะนี่ก็เดี๋ยวเราเซ็นชื่อกันก่อนนะครับ บรรยากาศวันนี้ดีครับ ท้องฟ้าก็ออกครึ้มๆนิดนึง เดี๋ยว รู้กันนะทางข้างหน้าตรงนี้ครับเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวรอดูกันครับ
On your flavor, splash on my brain. I dash on your flavor, came me so bad, bad. You're such a slayer, splash.
เราก็ จากจากการลงชื่อแล้วก็ จ่ายค่าผ่านทางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้ไป สิบสอง กิโลครับ จะเป็น สิบสอง กิโลที่ความชันระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไต่ขึ้นไปจนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ยังดีฮะถนนยังเป็นคอนกรีตครับ พอให้ปั่นได้สบายอยู่ครับ
I just wanna love, we don't gotta fuck. You can be on the other side, maybe we can meet, but hey, you know what I mean? I'm just tired of all this bullshit. I just wanna love.
เส้นทางค่อนข้างแคบนะครับ ไม่ว่าจะ เอ่อขี่มอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถยนต์ นะครับยังไงก็ ระมัดระวังกันนิดนึงครับแล้วก็รวมถึงว่า กดแตรให้สัญญาณกันด้วยแล้วกันครับ แค่เนินแรกเราก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวไปถามความรู้สึกของน้องหมูกัน <laughs> หมูครับ ไหวไหม
เริ่มแล้วครับ
วันนี้ปั่นเสือภูเขาครั้งแรก รู้สึกเป็นไง
เหนื่อยกว่าที่คิดครับผม
เหนื่อยกว่าที่คิด
เกลือยังไม่กินเลยครับเอามาวันแรกปั่นเลย
นะ ยืมเพื่อนมายืมเพื่อนมา
กินเกลือเลยครับ
ก็ เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ อยากให้มองข้างหลัง สิบ ความชันระดับสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ทั้งหอบหอบมากเลย หอบสุดๆ ตอนนี้ก็ถึง หมู่บ้าน ชาวเขานะครับ ได้ครึ่งทางละ ครึ่งทางละ สุดยอด ใครที่ อยากมาพิชิตเขาพิชิตดอยนะ เชิญครับเชิญ วิวก็สวย ทางก็โหดดี สนุกครับครึ่งทางแล้ว เลยครึ่งทาง เพราะว่ามันสิบหกกิโลตอนนี้มาถึงได้ แปดโลครึ่งฮะ ฮะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู ว่าเป็นยังไง ไงรถรถรถ ไง ความชัน สุดยอด
피냐콜라다 아코세페
สุดทุกเกียร์ครับ
너의 피부 색처럼 drip
หอบทุกเนิน ก็ผ่านมาได้ประมาณ สิบโล เหลืออีกหกโล ดูความชัน คือสูงมาก ชันมาก ก็เนินนี้เราคงต้องขอมือ ขอขอเดินจุง ปั่นไม่ไหวจริงๆครับ เนี่ย ดูดูเสียงรถจากข้างหลังมาแล้วกัน คือลากกันสุดๆครับ แล้วก็ยาวมาก ก็พัก เดี๋ยวพักพักตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไปสักระยะหนึ่ง ถ้าถึงตรงไหนที่พอปั่นได้เดี๋ยวเราก็จะปั่นต่อนะครับ น้องหมูไหวไหมไงก็เดี๋ยวเดินกันต่อก่อนแล้วกันฮะ แล้วเดี๋ยวพาไปชมวิวข้างบนครับ ทางอีกสามกิโลครับ มีเพื่อนร่วมทางอีกหนึ่งอ่ามาแล้วฮะ ครั้งแรกกันหมดเลยฮะ อันนี้คุณลุงฮะวัยห้าสิบครับ เจอกันระหว่างทางเลย
여름에 나 피냐콜라다 내 옆에 피냐콜라다 알코올 sipping.
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ สุดจริงฮะวันนี้ สุดทุกเกียร์ หอบทุกเนิน เดี๋ยวให้ดูเส้นทางข้างหน้านะครับ นิดเดียวถึงละ
따스함 조금은 가슴에 담고서 우리의 추억을 만들자. I'm so fucking honest 매일이 감성적이야. 왜 이리 너는 몰라. 인스타 감성 따윈 아무것도 아니지. 뻔한 이야기를 하려는 게 아니라 I just wanna talk about you. 울리는 게 아니라 말하고 싶어 I love you. 말하고 싶었어 love you. 다시 한 번 더 I love you. 이 여름의 끝자락에 내게 말해. 내일도 나는 아니 영원으로 I promise you. 다시 한 번 더 I love you. 그 웃음에 나는 fall in love with you. Alcohol sipping 피부색처럼 dripping yeah, yeah. 핸드폰에 비친 yeah, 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 yeah.
Yeah, it's a winter, it's a winter. If it's snowing like the season, it's the winter.
ถึงแล้ว บรรยากาศดีมาก เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ให้ดูวิวรอบข้างนะครับ ก็ปั่นกันขึ้นมานะฮะ สองชั่วโมงครึ่งครับ จากปากทาง ธรรมดาถือว่าดีฮะดี สองชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวให้ดูวิวรอบข้าง แล้วก็บรรยากาศรอบข้างด้านหลังด้วยนะครับ
The winter, it's the winter. My body getting freezing, it's the winter, it's the winter. Yeah, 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 yeah. It's the winter, it's the winter. If it's snowing like the season, it's the winter, it's the winter. Baby, please give me no reason, it's the winter, it's the winter. My body getting freezing, it's the winter, it's the winter. Yeah, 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 yeah. I've been living this year that is already the season. 몇 다른 감정에 휩싸여 living in prison. 갈 사람은 가고
สภาพขึ้นมาเป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับขึ้นมาเหนื่อย แต่ตอนนี้มีความสุขมากครับหายเหนื่อย
หายเหนื่อย
สวยมาก
จะมาอีกไหม จะมาอีกไหม
มาครับผม
รอบหน้าเอาอะไรมา
มอไซค์ครับ มอไซค์ดีกว่า
รอบหน้าเอามอเตอร์ไซค์มานะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะพักกินข้าวกันที่นี่ครับ แล้วก็ชมวิวกันที่นี่สักพักหนึ่ง
สนุกสนุก
แล้วก็ค่อยเดินทางกลับกันครับ
This year, flying this year, I've been crying this year. I don't wanna be so drowned tonight. I don't wanna be so drowned tonight. It's a winter, it's a winter. If it's snowing like the season, it's the winter. It's the winter.
นี่ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะฮะ แล้วก็ติดตามด้วยแล้วกันครับว่า อี พี ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ สำหรับ อี พี นี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ
Loving all you got, but I'm hesitating. I be trying damn so hard, but you still my baby. Why don't we just pull around and just love it, baby? Baby, 너도 나를 원한다면 우리 맞춰가. 일방적인 사이 아닌 너도 서로 알아가. 나만 맞추는 게 아니라 너도.